บทเรียนเรื่องการแต่งประโยคจากคำที่มีความหมายโดยตรง และคำที่มีความหมายแฝง สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูเอ๋ยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักคำที่มีความหมายโดยตรง และคำที่มีความหมายแฝงกันค่ะ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินกันบ้างแล้ว วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ คำที่ประกอบด้วยเสียงและความหมาย เมื่อพิจารณาด้วยความหมายจะพบว่า ความหมายของคำมีอยู่สองแบบก็คือ ความหมายโดยตรงและความหมายเปรียบเทียบ หรือเรียกกันว่าความหมายแฝง เรามาทำความรู้จักความหมายตรงกันค่ะ ความหมายตรงก็คือคำที่มีความหมายตรงตัว ไม่ต้องแปลหรือตีความหมายอีก ซึ่งแตกต่างจากความหมายแฝงนะคะ ความหมายแฝงก็คือคำที่มีความหมายที่ชักนำความคิดให้เกี่ยวโยงกับสิ่งอื่น เป็นความหมายเชิงเปรียบเทียบ ซึ่งทุกคนในสังคมเข้าใจความหมายเป็นอย่างดีค่ะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้น คุณครูจะพาไปดูตัวอย่างคำที่มีทั้งความหมายตรงและความหมายแฝงกันค่ะ ไปชมกันเลย หุ่นยนต์ ในความหมายตรง หมายถึง เครื่องจักรกลที่ทำเป็นหุ่นรูปคนหรือสัตว์ ส่วนในความหมายแฝง หมายถึง ผู้ที่ทำงานตามที่ถูกสั่ง โดยไม่ใช้สมองและไม่มีชีวิตจิตใจ ตัวอย่างประโยค หุ่นยนต์ในความหมายตรง เช่น น้องชอบเล่นหุ่นยนต์ ส่วนในความหมายแฝง เช่น เขาทำงานราวกับหุ่นยนต์ นางฟ้า ในความหมายตรง หมายถึง เทวดาผู้หญิง เทพธิดาที่อยู่บนสวรรค์ ส่วนในความหมายแฝง หมายถึง หญิงสาวสวย หญิงใจดี หญิงงาม ตัวอย่างประโยคในความหมายตรง เช่น ฉันอยากเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ ส่วนในความหมายแฝง เช่น แม่ของฉันสวยเหมือนนางฟ้า ปลาซิว ในความหมายตรง หมายถึง ปลาน้ำจืดขนาดเล็ก ส่วนในความหมายแฝง หมายถึง คนที่ขี้ขลาด ใจไม่สู้ ตัวอย่างประโยค ความหมายตรง เช่น พ่อไปหาปลาซิวในทุ่งนา ส่วนในความหมายแฝง เช่น เขาใจเสาะเหมือนปลาซิว เด็กเลี้ยงแกะ ในความหมายตรง หมายถึง คนที่เลี้ยงแกะธรรมดา ส่วนในความหมายแฝง หมายถึง คนที่ขี้โกหก ชอบพูดปด ตัวอย่างประโยคในความหมายตรง เช่น ฉันชอบฟังนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ ส่วนในความหมายแฝง เช่น เธอทำตัวเหมือนเด็กเลี้ยงแกะเลย เปรี้ยว ในความหมายตรง หมายถึง รสชาติเปรี้ยว หรือกลิ่นเปรี้ยวก็ได้ ส่วนในความหมายแฝง หมายถึง การแต่งตัวที่ปราดเปรียว โฉบเฉี่ยว และทันสมัย ตัวอย่างประโยคในความหมายตรง เช่น มะนาวมีรสเปรี้ยว ส่วนในความหมายแฝง เช่น พี่สาวของฉันชอบแต่งตัวเปรี้ยว เอาล่ะค่ะนักเรียน เพื่อทดสอบความเข้าใจ คุณครูมีเกม ความหมายตรง หรือความหมายแฝงมาให้นักเรียนเล่นกันค่ะ ไปฟังกติกากันเลย กติกาการเล่นเกม คือ ครูจะมีประโยคให้1ประโยคมาในแต่ละข้อ โดยแต่ละข้อจะมีคำที่ขีดเส้นใต้ แล้วให้นักเรียนตอบว่าคำที่ขีดเส้นใต้นั้นเป็นคำที่มีความหมายตรง หรือคำที่มีความหมายแฝง ถ้าตอบถูกรับไปเลยข้อละ1คะแนนค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบคือเป็นความหมายแฝงนั่นเองนะคะ กล้วยในประโยคนี้หมายถึงง่ายหรือง่ายมากนั่นเองค่ะ ซึ่งประโยคจะแปลได้ว่า งานนี้เป็นงานที่ง่ายมากๆนั่นเองค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบก็คือเป็นความหมายตรงนั่นเองค่ะ เพราะว่าหินในที่นี้ไม่จำเป็นต้องตีความหมายหรือว่าแปลความหมายอีกทีนั่นเองค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบก็คือเป็นความหมายตรงนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าควายในที่นี้มีความหมายที่ตรงตัวค่ะ ไม่จำเป็นต้องแปลความหมายอีก หมดเวลาค่ะ คำตอบก็คือเป็นความหมายแฝงนั่นเองค่ะ โดยคำว่าลิงในที่นี้นะคะ จะหมายถึงว่า ดื้อซน ไม่อยู่นิ่ง เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงแปลว่า เด็กคนนี้ซนและก็ไม่อยู่นิ่งนั่นเองค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบก็คือเป็นความหมายแฝงนั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่าเต่าในที่นี้หมายถึงคนที่ทำงานช้านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จะแปลได้ว่าผู้ชายคนนี้ทำงานช้ามากๆนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้กี่คะแนนกันเอ่ย และพอจะเห็นข้อแตกต่างระหว่างคำที่มีความหมายโดยตรง และคำที่มีความหมายแฝงหรือยังคะ ความหมายโดยตรงไม่จำเป็นต้องแปลซ้ำอีก มีความหมายตรงตัว ส่วนในความหมายแฝงเป็นคำที่ต้องแปล หรือตีความไปในทางอื่นอีกค่ะ และเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ